อ่ะหลังจากเราเอามูเล่ เก่าออกที่เป็นเฟืองๆออกนะครับ ก็ใช้มูเล่ตัวนี้ไปเป็นหกเหลี่ยมสามมิลนะครับสองตัว ใส่ไปได้เลยนะครับหกเหลี่ยมรูนี่หกเหลี่ยมสามมิลนะครับสองตัว แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ เอาด้านสั้นนะครับ ด้านสั้นมิลมิลสั้นยาวเอาด้านสั้นเข้าไป นะครับ ให้ชนลูกปืนไปเลยนะครับ ให้ชนลูกปืนนะครับ เสร็จแล้วนะ เราก็ใช้มอเตอร์มอเตอร์เรานี่ครับ อ่า ถูกับน็อตตัวนี้นะครับ ใส่สายพานนี้ แล้วก็เกี่ยว แล้วก็ขึงไว้อย่างนี้อ่าเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ แล้วก็เล็งให้ตรงนะครับ สมมติมอเตอร์ลูกล่างไม่อยู่นะนะครับ อ่า แล้วเราก็เอาปากกาเมจิขีดร่องสามร่อง อ่าเห็นไหมครับ สามร่อง อย่างนี้แล้วก็เล็งเล็งเล็งให้ตรงนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ใช้น็อตนะครับน็อตตัวยาวๆนี้ ใส่ลงไปที่นี้นะครับ ใส่รูรูที่เราเจาะ เราต้องเจาะรูก่อนนะครับสามตัวพอขีดแล้วก็เจาะรู นะครับ แล้วก็ใช้อันนี้ ยึดลงไปนะครับ อ่ายึดไปแล้วก็ขัดน็อตให้แน่นนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ นะครับ ผมใส่ยึดลงไปนะครับ แล้วผมก็จะขัดน็อตข้างล่างให้แน่น อ่าขัดน็อตข้างล่างให้แน่น เสร็จแล้วนะครับ เราต้องเจาะรูรูหนึ่งตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่ใส่ใส่สายไฟ ลงข้างล่างนะครับ มาเสียบกับบล็อกนะครับ ตรงนี้ เสียบกับบล็อกตรงนี้นะครับ อืมเดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวผมจะต่อสายไฟยาวๆไป นะ อ่า แล้วก็ยึดน็อตให้แน่น ตัวนี้ปรับ ระดับกลางๆไว้นะครับ เดี๋ยวเวลาเราปรับขึ้นปรับลงจะได้ตั้งตึงสายพานตึงหย่อน นะครับ เมื่อใส่สายพานแล้วตึงเนี่ยเราก็จะปรับได้อีกนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็ เล็งให้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตรงกับตะเกียบตัวนี้นะครับ ให้มันตรง อย่างนี้นะครับ ยึดน็อตสามตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ย สามรูเห็นไหมครับสามรูหนึ่งสองสามเนี่ย ติดไปแล้วก็ยึดน็อตเลยนะครับ และตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ตรงกับตัวแผ่นเหยียบ แล้วก็ใส่ไปลักษณะนี้ นะอ่า เท่านี้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เอาแจ็คข้างบนนี้นะครับ ผมจะต่อยาวมา เสียบเข้าตรงนี้ มันจะมีรูรูยาวกับรูสั้น ใช่รูยาวมันมีแจ็คเดียวอยู่แล้วนะครับ ก็เสียบเดี๋ยวผมจะต่อสายเส้นนี้เส้นนี้ให้ยาวขึ้น สิ่งสำคัญต้องมีสว่านนะครับ เจาะรูตรงนี้ เจาะรูนี้นะครับ อันนี้ใช้ใบพายใบใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วก็เสาไอ้สายพาน แล้วก็ไอ้โซ่ ผมก็ใช้รูข้างๆ เจาะตรงนี้นะครับ อืมลักษณะลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบ ลักษณะนี้นะครับ นะครับ ก็จะมีโลโซ่อย่างนี้ โอเค ลองดูครับ